สวัสดีครับ นี่นิวไทรทัน 2019 คันนี้นะครับ นอกจากทำชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนจอ Android ด้วย ก่อนหน้านี้ใส่มาแล้วนะครับ แต่ว่าสเปคจอเนี่ยค่อนข้างต่ำ แล้วก็ตกรุ่นไม่นานละ การเล่นอะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ เวลาสตาร์ทรถขึ้นมาก็ต้องมาบูตใหม่ แต่ตัวนี้นะครับ สตาร์ทขึ้นมาก็พร้อมใช้งานได้เลย สเปคตัวนี้นะเป็น CPU Snapdragon 665 RAM 8 ROM 128 นะครับหน้าจอแบบ 2K นะครับ เร็วไวระบบเดิม กล้องมองรอบคันกดสั่งงานได้เลย เป็นปลั๊กตรงรุ่น CAN bus นะครับ สามารถใช้งานได้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track ตัวนี้ก็เป็น mute เสียงนะครับ เปลี่ยน track เดินหน้าถอยหลังได้ ตัวนี้เดี๋ยวรถคันนี้จะส่งไปโมซัมบิกนะครับ ผมจะลงไม่ลงแอปพลิเคชันอะไรให้ลูกค้าเลย ให้เขาเลย ให้เขาไปจัดการเอาเอง อันนี้เป็น YouTube Music ก็มีมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ผมลง User ไปก็ใช้ได้Memory เราปรับเป็นโหมด 2 นะครับ เป็นโหมดฟังในรถอยู่ เปลี่ยน track นะก็ดูได้ ถอยหลัง mute เสียงนะครับ ก็คือ control อะไรใช้ได้ครบเลยว่าง่ายๆนะครับ เวลาเข้าโหมดกล้องเสียงจะเบาลงให้นะครับ ออกจากโหมดกล้องก็ดังต่างเดิม กล้องข้างแล้วอ่านนี้กล้องถอยนะครับชัดเจนนะครับ ใช้ได้ครบ ตัวจอใส่ซิมได้นะครับ หรือแล้วก็ใช้ hotspot ก็ได้นะครับ ตัวสล็อตซิมก็จะอยู่ในนี้ นี่ แล้วก็จะมี USB ให้อีก 2 เส้นนะครับ ไปก็มี FM อะไร YouTube ก็เล่นได้นะครับนี่ YouTube เป็นตัวปกตินะครับ ซึ่งผมลง Account ที่เป็นพรีเมียมไว้
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน
โอ้เสียงดีมาก
และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใคร
เปลี่ยน track เดินหน้าไป ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจติดตั้งนะครับจอ Android High Spec ระบบเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ accessory อื่นๆ ก็สามารถติดต่อน้าเอกได้นะครับผมเบอร์โทร 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าจอ 2K แจ่มๆเร็วๆไวๆนะครับนี่ sleep จอได้ด้วยนะครับ กดกล้องก็จะทำงานทันทีออกจากกล้องก็จะ sleep ต่อนะครับจนกว่าเราจะแตะจอ Netflix คุณมี Account Netflix ก็ใส่เล่นได้เลยนะครับ ถ้าใช้งานปกตินะครับก็เอกน้าเอกก็จะลงแอปดูหนัง YouTube Music YouTube ที่ไม่มีโฆษณาให้นะครับ รวมทั้ง ดูทีวีให้ด้วยเดี๋ยวนี้เราส่งไปต่างประเทศนะครับ ก็เลยจะไม่ลงอะไรให้แค่เซตระบบให้เขาเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากผลงานติดตั้งไว้ด้วยครับ สนใจติดต่อนายเอกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ